สนับสนุนโดย กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม
คัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
ลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นพิธีการมอบรางวัลแทนคุณแผ่นดินในช่วงที่2ค่ะซึ่งเป็นการมอบรางวัลให้กับ2ภูมิภาคนะคะกลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มจากภาคกลางภาคตะวันออกนะคะแล้วก็ภาคใต้ค่ะโดยจะเริ่มต้นในช่วงนี้ด้วยการมอบโล่รางวัลให้กับคนดีจากภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้ง27ท่านค่ะ
เริ่มจากท่านแรกนะครับว่าที่ร้อยตำรวจเอกจินดาตรันตราจิตจากจังหวัดกรุงเทพครับ
ท่านที่2นะคะคุณภูวณีทัพมลิผลจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ท่านที่3นะครับคุณธีระวงศ์เจริญจังหวัดจันทบุรีครับ
ท่านที่4นะคะคุณวินัยสุวรรณไตรจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ท่านที่5นะครับคุณสมิทธาราจากจังหวัดชลบุรีครับ
ท่านที่6คุณสมศักดิ์เดโชจิรกุลไม่สามารถมารับรางวัลนี้ได้นะคะเนื่องจากเสียชีวิตไปแล้วค่ะแต่ว่ามีคุณเสน่ห์คชประเสริฐเป็นผู้มารับมอบแทนค่ะ
ท่านที่7นะครับคุณบัณฑิตกูลพฤกษีจากจังหวัดตราดครับ
ท่านที่8นะคะคุณบุญยังกังใจจังหวัดนครนายกค่ะ
ท่านที่9นะครับคุณวิถีหลงสมบุญจากจังหวัดนครปฐมครับ
ท่านที่10ค่ะคุณสมชายนกรอดจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ท่านที่11นะครับคุณมนัสหอมชื่นจังหวัดปทุมธานีครับ
ท่านที่ 12 นะคะคุณจินตนาแก้วขาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ท่านที่ 13 นะครับคุณนิรมนเพียโคตรจากจังหวัดปราจีนบุรีครับ
ท่านที่ 14 นะคะคุณเพ็ญลัคนาขำเลิศจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ท่านที่ 15 นะครับคุณเกษมจันทศรจากจังหวัดเพชรบุรีครับ
ท่านที่ 16 นะคะคุณธปกรณ์โสธนะจังหวัดระยองค่ะ
ท่านที่ 17 นะครับคุณเชยกอบเกลี้ยงจากจังหวัดราชบุรีครับ
ท่านที่ 18 นะคะคุณเกษมประภากรจากจังหวัดลพบุรีติดภารกิจนะคะไม่สามารถมารับรางวัลในวันนี้ได้ค่ะ
ครับต่อเนื่องด้วยท่านที่ 19 เลยนะครับคุณพรพิษศรีสมวงศ์จากจังหวัดสมุทรปราการครับ
ท่านที่ 20 นะคะคุณเดชาจือเหลียงค่ะจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
ท่านที่ 21 นะครับคุณกิตกรแซ่เอียบนะครับจากจังหวัดสมุทรสาครครับ
ท่านที่ 22 นะคะคุณประสิทธิ์โสภีจังหวัดสระแก้วค่ะ
ท่านที่ 23 นะครับคุณทองสุขอ่อนละไมจากจังหวัดสระบุรีครับ
ท่านที่ 24 นะคะคุณมะยมจันอินจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
ท่านที่ 25 นะครับคุณมนัสพุ่มมะปรางจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ท่านที่ 26 นะคะคุณบุญล้อมอยู่รับสุขจังหวัดอ่างทองค่ะ
และท่านสุดท้ายนะครับคุณวิเชียรบูไรนะครับจากจังหวัดอุทัยธานีครับ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีนะคะและขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีให้กับคนดีจากภาคกลางและภาคตะวันออกทุกท่านนะคะ
ครับแสดงความยินดีด้วยนะครับ